ก็เลยประกอบชั้นวางของก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชมการประกอบชั้นของเราเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็มีเอกกระดาษแล้วก็มีตัวนี้แล้วก็น็อตนะคะ แล้วก็ไข น็อตนี้นะคะ แล้วก็ไขไป เขาเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีดีมากนะคะ พอสั่งมาก็คือสำเร็จรูปเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วเราก็มาไขน็อตเอานะคะ ไขน็อต อันนี้คือที่ไขนะคะ ก็ไขไปได้ 3-4 ชั้นแล้วค่ะ อันนี้ก็ เหลืออีกไม่เยอะก็จะเสร็จแล้ว ชั้นนี้เป็นชั้นก็ทำจาก เป็นชั้นทำจากไม้ไผ่นะ ชั้นทำจากไม้ไผ่ก็จะแพงกว่าพลาสติกหน่อย เพราะว่า ถ้าเราอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ไม้ไผ่ก็ย่อยสลายได้ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะ พอดีเราประกอบจากข้างบนลงมานะคะ วันนี้แดดร้อน เพื่อนๆร้อนกันไหมคะ เดี๋ยวขอย้ายลงมาตรงนี้ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้เห็นแล้วค่ะ พื้นที่ของร้านที่เรามาเช่ามันเล็กนะคะ มันเล็กประมาณ 3 คูณ 3 เมตรนะคะ ก็เลย คับแคบไปหน่อย อันนี้ไม่ถนัด เหงื่อตกเหมือนกัน ต้องขอโทษด้วยนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ตั้งกล้องให้ชมไม่ถนัดนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันคับแคบ เดี๋ยวจะขออนุญาตปรับกล้องมาใหม่นะคะ ขออนุญาตปรับกล้องมา ให้เห็นชัดๆหน่อยนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องมาตรงนี้ค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาให้เรามานะคะ ก็จะมีแค่ ง่ายๆนี่เลยนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เป็นผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ เป็นผู้หญิงก็ทำได้ ทำไม่ยากเลย แค่เอามาหมุนๆนะคะ สมัยนี้ผู้หญิงก็ทำได้หลายๆอย่าง อันนี้ก็เนี่ยค่ะไขอันนี้ก็เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขออนุญาตให้ชมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ชั้นนี้สูงมากเลยค่ะ นี่นะคะ ชั้น ก็มี 5 ชั้นนะคะ ชั้นล่างยังไม่ได้ประกอบนะคะ ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 นะคะ มี 5 ชั้นนะคะ มี 5 ชั้นเรายังไม่ได้ประกอบชั้นหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือชั้นแบบนี้เคยซื้อมาใช้แล้วใช้ดีอยู่นะคะ ก็เลยลองซื้อมาใช้ใหม่อีกอันหนึ่ง มาวางของขายค่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ ก็ ให้ดูเพียงสังเขปประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ